สวยมากจริงๆเลย ได้สีเสมอเท่ากันหมดเลย
เออนั่นทำเงิน
สีชมพูน่ารักเลย หนึ่งสองสามโอเคค่ะ ละมุนมากเลยค่ะ โอเคค่ะสามโอเคค่ะ สวยมากค่ะสีละมุนมากเลยนะคะ สีละมุนมากเลย ไอ้นี่ก็อย่าว่าประชูดนะคะพอประชูดเสร็จแล้วเราคือสามารถมันเป็นเส้นอยู่จะเลน้อยเสร็จแล้วเราก็คือ ก็อย่าซอบหนังนะคะคนปัตตานีเราจะมีซ่องแบบวันนี้เราก็คือจะมาทำ ลดภาวะโลกร้อนนะคะก็อย่าว่า เขาแย่อะไรนักเรียน เขาแย่อะไรคะนักเรียน
ชอบมากไหม
เขาแย่อะไรคะนักเรียนเอาใหม่ ชอบหนังเอาใหม่เอาไม่